เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ก็เป็น Toyota Corona นะครับ เครื่อง 1,600 ซีซีเกียร์ธรรมดาครับ ความร้อนนิ่ง ภายในสะอาด สีสันก็สวยงามตามรูปเนี่ยนะครับ ก็ยังเงางามอยู่ครับ ไม่น่าเกลียดครับ ครับรุ่นนี้กว้างขวางนั่งสบายเลยนะครับ Toyota ท้ายโด่ง ภายในยังใหม่นะครับ รถยังสวย คู่มือยังอยู่ครบนะครับ เล่มครบคู่มือประจำตัวรถยังอยู่ครบๆเลยนะครับนี่นะครับ รถเดิมๆครับ ภาษีปีหน้าครับ ปี 66 ค่อยต่อกันใหม่ เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นความร้อนนิ่ง ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ คันนี้ 49,900 บาทนะครับ ก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ตัวรถยังดูสภาพใหม่อยู่เลยนะครับ โตโยต้าท้ายโด่งสีสันเงางามตามนี้เลย สวยๆคุ้มๆครับ ราคาหลักหมื่น ราคามอเตอร์ไซค์ขี่กันแดดกันฝนกันได้นะครับ 49,900 บาท ถ้าชอบก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ นัดดูรถทดลองขับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ